สิ่งที่เห็น และความจริงที่เป็น อาจไม่มี ทางพบกัน ต้องทำให้เหมือนไม่แคร์แต่ลึกๆใจ ก็หวั่นนี่ฉัน กำลังหลอกใคร หากไม่รัก น้ำตาคงไม่ไหล ปวดที่ใจ จำฝืนทน แค่คำว่ารักคำเดียวเปลี่ยนชีวิตคนทั้งคนเหตุผล ไม่ตรงกับใจ อยากบอกว่ารักว่ารักว่ารักเธอ รักเพียงแต่เธอ แต่เธอเสมอไป แต่หากเธอรู้ฉันอาจจะต้องเสีย เธอไป ฉันคงขาดใจ ถ้าหากต้องมีวันนั้น แค่ไม่เห็น สักวันก็หวั่นไหว ขาดเธอไป มันมากเกิน จะเจ็บจะช้ำเพียงใด ใจดวงนี้พร้อมเผชิญ ก็รัก มากเกินตัดใจ อยากบอกว่ารักว่ารักว่ารักเธอ รักเพียงแต่เธอ แต่เธอเสมอไป แต่หากเธอรู้ฉันอาจจะต้องเสีย เธอไป ฉันคงขาดใจ ชีวิตและจิตใจ จะฝืนทนอย่างไร เมื่อไม่มีเธอวันนั้น
ผ่านไปอีกหนึ่งเพลงเพราะๆนะครับชื่อเพลงวันนั้นนะครับจากหนุ่ยนันทการนะครับก็น่าจะคุ้นกันดีนะครับเพลงนี้สำหรับคอละครไทยนะครับ เพลงประกอบ ละครเรื่องแรงเงานั่นเองนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ดูแล้วครับ รู้เรื่องแต่ว่าไม่ไม่เคยดูแต่ว่ารู้เรื่องทุกอย่างครับเพราะว่าเช็คทาง Facebook นี่ โพสต์คนที่ติดตามละครนี่โพสต์กันทุกครั้งที่มันโฆษณาเลยนะครับก็เลย ไม่ดูก็เหมือนดูครับรู้เรื่องทุกอย่างนะครับ สำหรับละครเรื่องนี้นะครับ ดังจริงๆครับเรื่องนี้นะครับ ก็ช่วงที่สามแล้วนะครับของรายการจากทางคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับ ก็ช่วงนี้ช่วงที่ผ่านมาเป็นประชาสัมพันธ์หลักสูตรของคณะวิศวะของเรานะครับแล้วก็ ประชาสัมพันธ์งานวันลอยกระทงของราชภัฏชัยภูมิของเรานะครับซึ่ง จะจัดกันในวันจันทร์ที่ยี่สิบหกนะครับยี่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านี้นะครับในเวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับท่านที่สนใจเข้ามา ร่วมกิจกรรมก็เรียนเชิญได้เลยนะครับที่มหาวิทยาลัยของเรานะครับ ตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบหกนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็ จะมีสาระน่ารู้นะครับทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาฝากคุณผู้ฟังกันนะครับ ก็จะเป็นเรื่องวันนี้เรื่องของสารเทฟลอนนะครับ สารเทฟลอนเขาบอกว่าเป็นสารที่ลื่นที่สุดนะครับ ก็เป็นบทความดีๆจากศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาตินะครับหรือว่า เอ็ม เทค ของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งบทความนี้แปลโดยคุณบุญยรักษ์กาญจนะวรวณิชนะครับ ก็เรื่องของสารเทฟลอนนะครับหรือว่าสารที่ใช้เคลือบ กระทะไม่ให้ เอ่ออย่างเช่นเราจะเจียวไข่ก็ไข่มันไม่ติดกระทะนะครับไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับถ้ากระทะนั้นเคลือบสารเทฟลอนเอาไว้นั่นเองนะครับ ก็ในบทความเขาจะบอกว่าปัจจุบันมีสินค้าหลายชนิดนะครับที่ผสมหรือว่าเคลือบสารเทฟลอนไว้ในผลิตภัณฑ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องครัวโลหะต่างๆนะครับหรือว่าสีทาผนังบางยี่ห้อนะครับ โดยเครื่องครัวที่เอ่อและก็สีที่มีสารเทฟลอนผสมอยู่นะครับหรือว่าเคลือบอยู่นี่จะมีข้อดีคือ ช่วยทำความสะอาดง่ายนะครับเนื่องจากมันไม่ค่อยมีคราบสกปรกมาเกาะนะครับหรือว่า ถ้าเป็นกระทะก็อาหารไม่ติดก้นกระทะนั่นเองนะครับ สารเทฟลอนมันคืออะไรนะครับสารเทฟลอนเป็นชื่อทางการค้านะครับ ชื่อเป็นชื่อทางการค้านะครับเทฟลอนเป็นชื่อการค้าของสารโพลีเตตะฟลูออโรเอทิลีนนะครับหรือว่า พี ที เอฟ อี นะครับเป็นชื่อย่อมานะครับของเป็นชื่อสารเคมีนะครับโพลีเตตะฟลูออโรเอทิลีนนะครับชื่อทางการค้าเรียกว่าเทฟลอนนะครับ ซึ่งดอกเตอร์รอยเจพันเกนนะครับพันพันเกตนะครับพันเกต วิศวกรของบริษัทดูปองนะครับเป็นผู้สังเคราะห์สารนี้ได้เป็นคนแรกนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปดครับโอ้โห กี่ปีแล้วเนี่ย เจ็ดสิบปีผ่านไปแล้วนะครับในขณะที่เขากำลังทดลองหาสารทำความเย็นตัวใหม่นะครับ เขาเขาอยากจะได้สารทำความเย็นแต่ว่าทำไปทำมาได้เทฟลอนมาเฉยเลยนะครับ ซึ่งในตอนแรกได้บริษัทดูปองก็ไม่รู้ว่าจะนำสารตัวนี้ ไปใช้ในทางการค้าได้อย่างไรนะครับจนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก นะครับก็ผ่านไปแปดปีครับหลังจากที่ค้นพบบริษัทดูปองก็สามารถเปิดตัวสินค้าประเภทชิ้นส่วนเครื่องจักรนะครับที่มันเคลือบสารเทฟลอนออกมาซึ่งระยะแรกนั้นสินค้าที่มีการเคลือบสารเทฟลอน ก็ยังจำกัดอยู่เฉพาะสินค้าอุตสาหกรรมเท่านั้นนะครับ จนกระทั่งช่วงกลางทศวรรษทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ จึงมีการผลิตเครื่องครัวที่เคลือบด้วยสารเทฟลอนออกวางจำหน่ายในท้องตลาดนะครับ ก็เริ่มผลิตกันจริงๆจังก็ประมาณ เอ่อ หกสิบ ปีที่ผ่านมานะครับสำหรับเครื่องครัวที่เคลือบเทฟลอนนะครับ ซึ่งสารเทฟลอนนี้มีสมบัติเด่นก็คือสารมีค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานต่ำนะครับหากพูดในอีกลักษณะที่ไม่ใช่ทางวิชาการก็คือสารเทฟลอนมันเป็นสารที่มันลื่นนั่นเองนะครับ เมื่อสารเทฟลอนมีสมบัติลื่นมากเนี่ยผู้ผลิตสินค้าจึงใช้สารนี้รองผิวผลิตภัณฑ์นะครับ เช่นเครื่องครัวนะครับทำให้หมดปัญหาเรื่องอาหารติดกระทะนะครับ และเมื่อทอด อาหารยังไงก็ไม่ติดกระทะนะครับดังนั้นผู้บริโภคก็สามารถลดปริมาณไขมันในการประกอบอาหารลงได้นะครับซึ่งเป็นการรักษาสุขภาพทางอ้อมนั่นเองนะครับ นอกจากนี้สารเทฟลอนยังถูกใช้เคลือบอุปกรณ์ต่างๆนะครับเช่นลูกปืนเฟืองหรือว่าเกียร์นั่นเองนะครับตัวเฟืองของเครื่องจักรกลนะครับแล้วว่าเพื่อลดความเสียดทานในขณะที่มันเคลื่อนไหวเพราะมันลื่นนะครับ เนื่องจากสารมีความลื่นมากนะครับดังนั้นจึงถูก นำมาประยุกต์ใช้เพื่อลดเอ่อลดแรงเสียดทานระหว่างผิววัสดุนะครับ ผลิตภัณฑ์หลายชนิดเช่นลูกปืนเป็นต้นนะครับลูกปืนคือไม่ใช่ลูก ลูกปืนที่ใช้ยิงกันนะครับลูกปืนก็คือเป็นเป็นตัว เอ่อแบริ่งนะครับหรือว่าตัว ตัวรองรับการหมุนนะครับลูกปืนอย่างนั้นนะครับ ไม่ใช่ลูกปืนที่ใช้ยิงนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก หรือแม้แต่การ ผลิตผลิตภัณฑ์บางอย่างนะครับเช่นกระสุนปืนอย่างนี้นะครับถ้าเป็นกระสุนปืนนี่เอาไว้ยิงนะครับ กระสุนปืนนี่มี การใช้สารเทฟลอนมาประยุกต์ใช้นะครับโดยผู้ผลิตกระสุนปืนบางรายเคลือบหัวกระสุนด้วยสารเทฟลอนนะครับเพื่อลดแรงเสียดสี ขณะที่ลูกกระสุนวิ่งออกจากลำกล้องนะครับทำให้ ลดความสึกหรอในลำกล้องปืนนะครับ ลูกปืนก็ลูกปืนเอาไว้ลองเผาตอนหมุนนะครับแต่ว่ากระสุนปืนนี่ เป็นกระสุนที่ไว้ใช้ยิงปืนนั่นเองนะครับ สมบัติเด่นอีกอย่างหนึ่งของสารเทฟลอนก็คือความเฉื่อยต่อการเกิดปฏิกิริยาเคมีกับสารอื่นๆนะครับก็คือมันจะไม่ค่อยทำปฏิกิริยากับสารอื่นๆนั่นเองนะครับ ดังนั้นจึงมีการใช้สารนี้เคลือบผลิตภัณฑ์ประเภท ท่อนะครับแล้วก็แล้วก็บรรจุภัณฑ์ที่ต้องสัมผัสกับสารเคมีบางชนิดที่มันไวต่อการเกิดปฏิกิริยานะครับอย่างเช่นท่อที่ใช้ลำเลียงสารเคมีก็จะเคลือบสารเทฟลอนไว้นะครับไม่ให้มันเกิดปฏิกิริยานั่นเองนะครับเพราะว่าเทฟลอนมัน มันเฉื่อยคือมันไม่ค่อยทำปฏิกิริยากับสารอื่นๆนะครับ ความลับของสารเทฟลอนนะครับ การที่สารเทฟลอนมีความลื่นแล้วก็เฉื่อยต่อการเกิดปฏิกิริยาหรือว่า ไม่ค่อยทำปฏิกิริยากับสารอื่นนั้น มีสาเหตุจากโครงสร้างโมเลกุลของตัวสารเองนะครับ ก็จะประกอบด้วยพันธะคาร์บอนฟลูออรีนอะไรพวกนี้โอ้โหเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะลงลึกไปหน่อยนะครับก็คือ มันทำไมมันถึงลื่นมันก็ มันก็มีองค์ประกอบภายในธาตุเคมีของมันนั่นแหละนะครับ ซึ่งทำให้มันลื่นนะครับ แล้วก็เขาบอกว่านอกจากนี้สมบัติความลื่นของสารเทฟลอนก็เกิดเนื่องจากแรงที่กระทำบริเวณผิวโมเลกุลของสารเทฟลอน และของโมเลกุลของสารอื่นมันมีน้อยนะครับ คือมันแรงที่มัน กระทำต่อกันมันน้อยก็เลยทำให้มันลื่นนะครับแรงแรงต้านทานมันน้อยนั่นเองนะครับ ดังนั้นสารเทฟลอนจะมีสมบัติ ของความลื่นมากนั่นเองนะครับ สารเทฟลอนติดอยู่บนผิวภาชนะได้อย่างไรนะครับ เมื่อสารเทฟลอนมันลื่นมากจนไม่มีสารใดมันเกาะติดได้นะครับผู้ผลิตสาร ผู้ผลิตของพวกอย่างเช่นกระทะอย่างนี้นะครับนำสารไปเคลือบติดผิวภาชนะได้อย่างไรนะครับ การเคลือบสารเทฟลอนลงบนพื้นผิวภาชนะนั้นมีหลายวิธีนะครับ ซึ่งวิธีหนึ่งที่ใช้เคลือบสารเทฟลอนก็คือนำภาชนะที่จะเคลือบมาขัดเซาะผิวนะครับขัดให้มันเป็นลายๆเป็นผิวไม่เรียบเลยนะครับ แล้วก็จากนั้นพ่นสารรองพื้นนะครับหรือว่าตัว primer ลงไปนะครับ แล้วถึงจะเคลือบด้วยสารเทฟลอนนะครับ เมื่อนำไปอบแห้งแล้วก็ และเคลือบสารเทฟลอนทับซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็นำไปอบแห้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่เคลือบอย่างเช่นกระทะที่เคลือบสารเทฟลอนออกมานั่นเองนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่ใช้เคลือบสารเทฟลอน โดยการนำผงสารเทฟลอนผสมกับน้ำนะครับ แล้วแล้วก็ฉีดพ่นลงบน พื้นผิวของภาชนะที่ต้องการ จะเคลือบเทฟลอนนะครับ เช่นกระทะก็เอาเทฟลอนมาผสมน้ำนะครับเทฟลอนเป็นผงๆผสมน้ำแล้วก็พ่นลงไป ให้มันติดที่กระทะนะครับแล้วก็นำไปอบนะครับ อบพอได้อุณหภูมิที่เทฟลอนมันจะหลอมละลายมันก็จะเคลือบที่ผิวกระทะนั่นเองนะครับ ซึ่งต่อไปเป็นเรื่องความปลอดภัยของเทฟลอนนะครับโดยทั่วไปสารเทฟลอนมันไม่มีอันตรายนะครับ แต่ว่ามีข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเมื่อเผาภาชนะเปล่าที่ เคลือบด้วยสารเทฟลอนจนอุณหภูมิสูงเกินกว่า สี่ร้อย องศาเซลเซียสนะครับ อนุภาคของสารเทฟลอนจะกลายเป็นไอแล้วก็หลุดออกมาสู่บรรยากาศนะครับ ซึ่งไอของมันสามารถทำให้เกิดอาการคล้ายกับอาการไข้จากหวัดนะครับ แต่ปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นหากใช้งาน ภาชนะเคลือบเทฟลอนในช่วงอุณหภูมิที่ใช้ทำอาหารทั่วไปคือทำอาหารทั่วไปก็คงไม่ถึงสี่ร้อยองศานะครับ คือถ้าเอาเทฟลอน เอากระทะที่เคลือบเทฟลอนไปตั้งไฟเปล่าๆไว้ไม่ได้ผัดไม่ได้แกงอะไรนะครับ จนความร้อนถึงสี่ร้อยองศานี่จะ เทฟลอนมันจะกลายเป็นไอซึ่งเขาเป็นสารพิษนั่นเองนะครับแต่การใช้งานในครัวเรือนของเราปกติทั่วไปมันจะไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึง สี่ร้อยองศาเซลเซียสนั่นเองนะครับก็เป็น สาระน่ารู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสารเทฟลอนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวพักฟังเพลงสักครู่แล้วก็มาต่อกันในช่วงหน้านะครับ
เขาทำเธอเจ็บช้ำจนใจสั่นขอยืนยันว่าฉันก็ไม่ต่างแม้ว่าฉันเป็นอดีตให้มันใช้คงทนไม่ไหวจำเอาไว้ เธอเจ็บเท่าไร เจ็บกว่าคือฉัน เขาทำกับเธอมันเกินไปไหม เธอถูกทำร้ายเต็มทั้งสองตา เลือดเธอรินหลั่งไหล ฉันเก็บอาการไม่ไหว รักจริงไม่ทำกันขนาดนี้ อย่าอยู่อย่าฝืนทนกับเขาเลยเธอ รู้ดีและเข้าใจ ว่าเธอทุ่มเทเพียงไหนรู้เธอทน